สวัสดีนะคะท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับช่อง Susy Porrelli Channel ค่ะ มื้อนี้กะจะพาเพื่อนๆมากิน ไก่ย่างค่ะนี่ ไก่ย่างสีสวยๆเลยค่ะ เห็นบ่นี่ กรอบน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนไก่ย่าง เครื่องโตเนาะค่ะเนาะกับตำถั่วนี่ค่ะ นี่ตำถั่วเนาะเผ็ดๆเลย พริกซื้อใหม่เผ็ดสะใจ พร้อมด้วยข้าวเหนียวด้วยค่ะเพื่อนนี่เห็นบ่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่สูบ่ได้แช่เนาะสู ใส่แบบว่าแช่น้ำร้อนแล้วก็เอาไปหุงอยู่ในไมโครเวฟค่ะเพื่อนมัน บ่เคยหุงจักเทื่อเนาะ มันก็จะออก กินได้อยู่สุกอยู่แต่ว่ามันจะออกแบบว่า เละๆนิดๆอะค่ะกะบ่ทันได้เป็นเดี๋ยวต้องไปศึกษาเรียนรู้วิธีการหุงใหม่เนาะค่ะเนาะบ่เคยหุงอีหลีบอกตรงๆ <laughs> มาแล้วค่ะเพื่อนนี่อะ อันดับแรกอะ นี่เลย ซดก่อนรสชาติเป็นจั่งใด จัดจ้านมาก <laughs> อยากให้ได้มาชิมเด้อพี่น้องเลย จัดจ้านอีหลี เออลืมบอกพี่น้องโทรศัพท์สุพังเด้อ มันตกลงไปในไอ้ มื้องานปาร์ตี้เนาะมันตกลงไปในไอ้ หลังเฮ้ออันนี้ยังอะ ที่เฮ็ดกับข้าวอะค่ะเพื่อนที่มันเป็นไอ้คุกเกอร์ เขาใส่มันจะร้อนอยู่ตลอดเวลาค่ะเหมือนตู้อบอะ มันตกลงไปด้านหลังเอาบ่ได้มันเข้าไปข้างใน สุยังเอาบ่ได้อยู่ตอนนี้อันนี้โทรศัพท์ ไปขอซิมมาใหม่ แล้วก็ เอาโทรศัพท์เก่า ของแฟนสุเนาะ ที่บ่ได้ใช้แล้ว เอามาใส่ซิมแล้วก็ set up ใหม่ค่ะเพื่อนๆก็พอใส่ได้อยู่ พอได้ใส่ก่อน มันบ่แม่นของ iPhone ที่ละมันเป็นของ Samsung ค่ะเพื่อน เดี๋ยวมื้ออื่น แฟนสุเราสิเข้าไป หาคนที่เขาดูแลบ้านเนาะค่ะเนาะว่า พอสิมีวิธีเอาออกได้บ่ มันอยู่นั่นตั้งแต่ วันเสาร์อะค่ะเพื่อนมื้อนี้วันจันทร์ล่ะ สุบ่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นสภาพใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้หลังตู้อบน่ะมันจะร้อนอยู่24ชั่วโมง บ่คิดว่ามันจะ ไหม้หรือมันจั่งใดเฮาก็บ่รู้แต่ว่าต้องการ ข้อมูลอยู่ในนั้นน่ะค่ะเพื่อนข้อมูล สำคัญสำคัญของสูหลายๆเนาะค่ะเนาะบ่ว่าเป็นอีหยังก็ตามอยู่ในนั้นนะคะมันสำคัญสำหรับสูมากๆเลย ก็เศร้าอยู่อะค่ะเพื่อนเสียใจอยู่โทรศัพท์เจ้าของเนาะ ใส่มาตั้งโดนหักด้วยข้อมูลทุกอย่างมีพร้อม เรื่องก็อยู่ในนั้นเบิด คือบ่มีไอจูนนำล่ะเว้าง่ายๆซะ น้ำของหยังหายมันก็เอาขึ้นยากอยู่ โอ้ โอ้ย ดึง <laughs> ออกมาเนื้อ ออกแต่กระดูก <laughs> เนื้อบ่ออก อุ้ยฮ้อนพี่น้องฮ้อนทุกอย่างเลยส้มตำกะ ตำใหม่ๆ กินหยังบ่แซ่บคือมือกินมือดีกว่า บ่ฮู้จักสิกินหยังเพื่อนเอ้ย บ่พ้นส้มตำไก่ย่าง ของชอบสุ มาเด้อ ไอ้รูปที่ว่าสุไปออกงานมาเพื่อน มันมีงานปาร์ตี้วันเสาร์เนาะ สุถ่ายไว้ในโทรศัพท์บักหลายหนึ่ง เอาบ่ได้ ก็เลยบ่ได้มีวิดีโอลง วิดีโอที่สุเฮ็ดสะสมเก็บไว้ที่ว่าเตรียมพร้อมจะลง เพื่อนเอ้ย มีแต่ดีๆ เอาบ่ได้เลย เสียใจอยู่ เสียใจหลายตรงที่แบบว่าไอ้โทรศัพท์เฮามันเป็นโทรศัพท์ที่แบบว่ายามเฮาสิส่งเงินส่งหยัง มันก็สะดวกสบาย โทรศัพท์น่ะมันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นเนาะ เฮ็ดไว้เบิดแล้ว เลยต้องมาเฮ็ดใหม่ ต้องใช้เวลาทีละอย่าง เบอร์โทรศัพท์สุก็บ่มีเลย หายเบิด บ่มีจักคน เดี๋ยวจะต้องไปอัปเดตใหม่เบิดทุกอย่าง ข้อมูลอิหยังก็ตาม กำลังถ่ายรูปกันดีๆ เนาะ โทรศัพท์สุมันตั้งไว้อยู่หม่องนั้นไง พอดี ก็บ่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ ก็ตั้งเอาไว้ ก็ถ่ายรูปกัน พอดีหมู่สุอะ แล้วก็เชิงเมาเหล้าแน่ล่ะ กินแล้วก็ไปตั้งแต่หัวค่ำเนาะ ลาวผันอยากเห็นไอ้รูปที่ว่าสุถ่ายกันแบบนี้ ลาวอยากเห็นว่ามันเป็นแบบใด ลาวก็บ่ได้ตั้งใจดอกว่า แต่ว่าลาวไปกด บ่ยกโทรศัพท์ออกมาเบิ่งอะ กดจิ้มจิ้มจิ้ม บัดทีนี้โทรศัพท์มันมื่น มันก็สไลด์ลงไป ตกร่องพอดีพี่น้อง ตกลงไปเอาบ่ได้เลย 3 มื้ออะ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ แก้ไขบ่ได้แล้ว เสียใจอยู่คือกันล่ะ เลยต้องไปฝึกหุงข้าวเหนียวอยู่ในไมโครเวฟนั่นล่ะ สุเคยเห็นคุณป๋าเพิ่นเฮ็ดอยู่ เพิ่นเฮ็ดไอ้นึ่งข้าวเหนียวในไมโครเวฟแบบเร่งด่วนน่ะ เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดแล้วเละ กะน้ำบ่ถูก ใส่น้ำหลายโพด เอาโทรศัพท์สามีมาถ่ายวิดีโอจนเขารำคาญน่ะ เขาสิใส่ เขาก็ใส่บ่ได้ <laughs> ก็คิดฮอดหมู่เนาะ เคยลงอะ บ่ได้ลงอะ แฟนส่วนเพื่อน ถ้าสูบ่เฮ็ดผิดอีหลีเนี่ย ลาวบ่ฮ้ายให้เด้ เฮ็ดอิหยังที่บ่ถูกต้อง ที่เฮ็ดแบบ เฮ็ดแล้วมันเกิดปัญหาน่ะ ลาวจะฮ้ายให้สู ดุให้สูแบบ แฮงอยู่คือกันล่ะ แฮงแบบ บ่นว่าเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดี เฮ็ดสิ่งที่บ่ถูกต้องอิหยังจั่งซี้นะ ลาวก็ฮ้ายให้ ถ้าเจ้าของผิดก็รู้สึกว่าเจ้าของผิด เจ้าของก็เงียบอยู่ เพราะว่าเจ้าของก็ผิดเนาะ เฮ็ดบ่ถูกต้อง เฮาก็ยอมรับไป แต่ถ้าบ่ผิดนี่ก็เถียงกันคอเป็นเอ็นเด้อค่ะเพื่อน <laughs> บ่ยอมเด้ แต่ลาวหาบ่ฮ้ายให้จักเทื่อดอก บ่ฮ้ายให้เมียจักเทื่อ แต่ยามลาวยุ่งๆ อย่าไปใส่ลาวแค่นั้นล่ะ <laughs> ถ้าบ่ยุ่งใส่ไปใดก็ไป โอ้ย เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดดีขนาด ไก่กะเบิดซีกหนึ่งอะเด้อค่ะเพื่อนๆ ข้าวกะเบิดเคิ่งหนึ่ง นี่ค่ะ มันหลาย ข้าวเหนียวมันอืด <laughs> กินบ่เบิดดอกค่ะเพื่อน มันหลายแฮงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ากับน้ำแซ่บๆ น้ำตำถั่ว โอ้ย เอาละเด้อค่ะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันนะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกับสุในวิดีโอหน้าเด้อค่ะ สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ